สวัสดีค่ะ เพื่อนๆชาว โซเชียลเน็ตเวิร์ก เฟซบุ๊กทั้งหลายมื้อนี้ค่ะน้องตีกะสิมาฮ้องผลงานเพลงคู่เป็นเพลงแรกให้ฟังเนาะ แล้วก็มีเอ่อ หมอลำรับเชิญหนึ่งคน ซึ่งบ่ฮู้ว่าเป็นไผเขาบ่เข้ากล้องนำ กับผลงานเพลงที่มีชื่อว่าสั่งนางข้างโพน ลองฟังแล้วก็ลองคิดเบิ่งว่าหน้าหมอลำผู้ชายสิเป็นแนวใดเพิ่นมาขออยู่นำก็เลยปลุกเพิ่นฮ้องเพลงคู่นำข่อยแน่ว่าซั่น ฟังเบิ่งเด้อค่ะ หนึ่งสองสาม
ปากทางข้างโพนที่เก่า อ้ายมาส่งเจ้า หลังบุญผาป่า ก่อนมือรถทัวร์สิมา อยากขอสั่งลาสบตาจะคราว
ใกล้ยามสิได้ห่างเว้นน้องบ่อยากเห็นอ้ายเฮ็ดหน้าเหงา ฮอดกรุงเทพสิโทรบอกข่าวปีหน้าสองเฮา จั่งพ้อกันใหม่
ใกล้กัน ยังบ่ทันทิม สิปายทิม อีกแล้วละน้อ ยังบ่คุ้มค่ารอ กอทมกะดึงเจ้าไกล
ไผน้ออยากหนีจากบ้าน อย่าเว้าจั่งซั้น น้องแฮ่งคิดหลายอยากอยู่นำบ่ห่างกายแต่เฮ็ดจั่งใด ความจนเข้าตา
สัญญาต่อหน้ากองโพนยาทำหาเขา หล่น ในเมืองเด้อลา
ยืนยันทุกคำสัญญาถึงอยู่ไกลตาสิรักษาหัวใจ
แม่พ่อเพิ่นคิดต่อน้อง แฮง
ได้เงินค่าแรงสิส่งตังมาให้
ยามมีเงินก็อย่าไปเดินห้างหลาย
อย่ามาเว้าใส่น้องบ่เคยไปจักหน่อย
เสียงแตรรถทัวร์ดังลั่นทง ขอหอมแก้มส่งตกลง บ่นอ บังพ้นจะเข้าได้บ่ ให้จักบาทแน่นอพออายมีแห้งคอย
บ่อายกะปอมกะบ่ มันตอดเงาลอ ว่าคนจอบลอย ให้หอมแก้มได้ค่อยๆแต่อ้ายอย่าลอยไปหอมไผอีกเด้อ
อายสิบ่ลอย ไปหอมไผ ดอกเด้อ
แมนบอ ฟังแล้วก็ทายด้วยนะคะว่าหมอลำผู้ชายคนนี้เป็นผู้ใดกัน ค่ะมืออื่นพอกับเฮาสองคนใดเนาะค่ะ อยู่ผาป่าอ่าบันดอนแรด พุนราคาทางศรีรัตนะพอกันอยู่เด้อไป พอกันอยู่ จังไหนก็ฝากติดตามน้ำคอมเมนต์น้ำแนว่าหมอลำผู้ชายเป็นผู้ใดรุ่นรุ่นซอยกัน บ๊ายบายค่ะ ไว้พอกันไว้เด้อ